ค่ะ คุณกนิกาเห็นโฆษณา Apple ตัวใหม่แล้วยังเอ่ย น่าจะเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้ว
เป็นไงฮะดูแล้วเป็นไงบ้าง
เห็นแล้วค่ะ คือดิฉันว่าคือหลายคนที่แบบอยากเห็นภาพพจน์ไทยดีล้วนก็จะแบบหงุดหงิดนิดหน่อยแต่ดิฉันชอบนะคุณสังกมาเพราะมันดูแบบเออแบบนี้แหละที่ไทยมากนะคะก็เราก็เป็นแบบเนี้ย
ที่เขาบอกว่าเหยียดใช่ไหม อืม ต่างมุมต่างมุมนะ
เนาะ
อ่าแต่
ใช่ใช่อ่าคุณสังกมา
ดิฉันดูแล้วอด อดโมโหไม่ได้คุณกนิกา
เป็นไง
คือในแง่ product
เหรอคะ
โอ้ใช่ เพราะว่า
อืม
พอไปอ่านระหว่างบรรทัดเนี่ย จะมีความรู้สึกว่า โอ้โห ไม่ซื้อดีกว่า อย่างนี้เลยนะ ความรู้สึกคืออย่างนี้
อืมอืมอืม
คือประเด็น อ่ะเดี๋ยวดิฉันให้ให้ติดตามด้วย มันมีสองแง่มุม ถ้าแง่ production เนี่ยเห็นด้วยกับคุณกนิกา ว่าโอ้โหทำผูกเรื่องอะไรต่างๆ ได้งดงามนะคะ แต่ว่าไอ้ระหว่างบรรทัดเนี่ยสิคะแหมเดี๋ยวเราดิฉันจะแชร์หน้าจอนะคะ ซึ่งก็จะเป็น ตัว โฆษณานะคะของทาง อยู่ที่ตอนนี้ทาง Apple นะคะเขาก็ลงในชื่อว่า The Underdogs นะคะ Out of Office อันนี้มันเป็นซีรีส์นะ
ค่ะ
ในชื่อว่า Apple at Work นะคะ
อืม อืม
ที่น่าสนใจก็คือว่ามันเป็นการประชุมที่สหรัฐอเมริกาคุณกนิกาเห็นหน้าจอแล้วเนาะอ่ามันเป็นการประชุมสหรัฐอเมริกานะคะ
อืมเห็นแล้วค่ะ
แล้วที่ประชุมบริษัท Apple เนี่ยเขาก็บอกว่าเราจะต้องหาโรงงานนะคุณจะต้องไปหาโรงงานแบบด่วนเลยเขาก็เลยให้ลูกน้องเขาเนี่ยที่มีกันอยู่สามคนเนี่ยเป็นทีมหรือที่ก็เป็นซีรีส์แล้วก็บอกว่า ลูกน้องก็หาบอกเฮ้ยต้องรีบต้องรีบเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยตัดสินใจที่จะไปไทยแลนด์นะคะอันนี้มันคือเล่าง่ายๆว่าเขาก็ส่งพนักงานไปน้องกนิกา และพนักงานเนี่ยก็
อืม
ขึ้นเครื่องบินมาประเทศไทยนะคะจากนั้นเนี่ยก็มาวิ่งหาโรงงานนะคะมาเผชิญผจญภัยนะคะกับ ที่เรียกว่าที่เรียกว่าลำบากลำบนนะคุณกนิกาตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินพอมาถึงสนามบินก็กระเป๋าหายนะคะแล้วก็พอไปถึงโรงแรมเนี่ยโรงแรมก็ไม่ดีโรงแรมเรียกว่านอนไม่ได้นะคะแล้วก็เจอ
อืม
แอล จี บี ที คิว ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำเหมือนจะเป็นสแกมเมอร์นะคะแล้วก็แต่ละช็อตเนี่ย อันนี้ถ้าถ้าคุณผู้ฟังดูตามไปเรื่อยเนี่ยจะเห็นว่าพออยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาก็จะทำแบบสวยงามงดงามมากนะคะแต่ว่าช็อตมาที่ประเทศไทยเนี่ยสีเนี่ยเขาจะปรับแล้วคุณกนิกานะคะจะปรับทึมๆต่างๆแล้วก็
อืม
การเดินทางของเขาอย่างที่บอกเนี่ย อาหารเช้าก็ไม่ดีโรงแรมที่บอกว่าเป็นโรงแรมหรูหราเนี่ยดิฉันก็ไม่เคยเห็นนะว่าโรงแรมห้าดาวของประเทศไทยมันจะแย่ขนาดนี้นะคะแล้วก็มีช็อตที่นั่งรถไป
อืม
ที่จังหวัดระยองก็นั่งรถเก่าๆขึ้นแท็กซี่แท็กซี่ก็เรียกว่าเก่ามากๆคนขับก็เหมือนล้อ แอล จี บี ที คิว ไทยด้วยแล้วที่สำคัญอ่ะช็อตนี้นะคะก็จะมีถ้าใครติดตามทางภาพไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นพนักงานที่ Lost and Found ที่สนามบินเนี่ยก็ยังใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษที่ล้อคนไทยว่า easy squeezy เหมือนกับใช้คำผิดนะคุณกนิกา ซึ่งมันหมายถึงการบีบเนี่ยนะคะ
อืม
คือล้อแม้กระทั่งว่าพูดภาษาผิดนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนท้ายเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่านั่ง ไปตามโรงแรมที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ตอนท้ายๆเนี่ยก็สามารถที่จะ เรียกว่าแก้ไขปัญหาได้แต่ทุกช็อตของการแก้ไขปัญหาที่ตอนแรกรัฐนายกรัฐมนตรีไทยเราก็ดีใจนะ เพราะว่าไปนั่งเรือถูกไหม ขึ้นรถตุ๊กๆนะคะ แล้วก็นั่งรถแบบว่า รถไฟเก่าๆ รถเมล์เก่าๆ ซึ่งในความเป็นจริงอันเนี้ยฝรั่งเองนะคุณกนิกาทำรีวิวออกมาเยอะมากนะ
ค่ะ
บอกว่าเฮ้ยตั้งแต่เขามาเที่ยวเมืองไทยก็ไม่เคยเห็นรถเก่าอย่างนี้เลย เวลาจะไประยองเนี่ย เราก็ไม่เคยเจอรถอย่างนี้ เรียกว่าคนนึงต้องไปเกาะมอเตอร์ไซค์เป็นรถซาเล้งอะคุณกนิกา นะคะ
อือหือ
อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นนะคะที่ทำให้คนฝั่งที่ชื่นชอบเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยดิฉันคิดว่าเขาพยายามรอมชอมนะอ่ะมีช็อตหนึ่งเห็นไหมเดินเข้ามาคนที่กระเป๋าหายนะคะ ก็ได้ชุดนะคะ แต่ชุดเนี่ยก็เป็นชุดที่แบบว่า มันดูความไม่เข้ากัน มันก็เป็นการล้อ sense ทางแฟชั่น sense ทางสีของคนไทยการแต่งตัวอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยเหมือนเขาพยายามรอมชอมนะ ด้วยการบอกว่าให้สนุกไปกับ สนุกไปกับไทยแลนด์อะแล้วก็ตอนท้ายๆก็จะมีภาพแบบว่า
อืม
กอดคอกับฮิปปี้บ้างนะคะ แล้วก็มีกินแมงกินแมลงมุมยักษ์บ้างนะคะคือเอาแมลงมุมยักษ์ใส่ปากนั่นแหละ แล้วก็ตอนท้ายก็สามารถหาโรงงานได้ แต่ประเด็นที่ถูกวิจารณ์อย่างที่บอกค่ะกนิกาอ่ะอย่างรถเนี้ย
ค่ะ
รถตู้เก่าๆ
อือหือ
รถไฟเก่าๆ
เอ่อรถเก่าโรงแรมเก่าตึกเก่านะคะอือหือ
อ่าคือคือถ้าในแง่ของแล้วตัวละครเนี่ยเขาบอกมันมีการล้อเลียน Hangover นะที่เป็น
อืม
หนังที่เคยมาดังที่ประเทศไทยนะคะคือถ้าดูแวบแรกเนี่ยดิฉันก็สนุกดีนะเออแต่ว่าพอไปดูเวลาคนต่างประเทศที่มาเมืองไทยเขารีวิวเนี่ยเอาตั้งแต่เข้าเข้ามาตรงตรวจคนเข้าเมือง
ค่ะ
หรือขึ้นเครื่อง สีทั้งหมดเนี่ยจะมีหนังเกาหลีอยู่เรื่องนึงกนิกาเห็นไหมตอนนี้ก็แชร์กันเยอะมากเลยเป็นโฆษณาเกาหลีจะปรับสีประเทศไทยให้เป็นสีส้มเหมือนสมัยสมัยสมบัติเมธินีต่อยกับผู้ร้ายอ่ะกนิกา
ค่ะ อ่า ค่ะใช่ค่ะอีช่วงยุคเจ็ดศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนท่านนายอำเภอไปตาม ใช่ตอนแรกดิฉันก็เออหรือเขาทำหนังเรโทรย้อนยุคนะแต่ปรากฏไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเนี่ยเห็นไหมช็อตรถตุ๊กๆเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ยอมรับนะว่าประเทศไทยเรามีปัญหารถตุ๊กๆเรื่องสายไฟอันนี้ยอมรับกนิการะยงระยาง <laughs> อันนี้จริงนะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าอื่นๆเนี่ยยอมรับน่าสนใจแต่ว่าเอาตั้งแต่คำพูดที่ให้
อือหือ
ผลิตภัณฑ์ Apple ทั้งหลายเนี่ยเขาพยายามมาโยงหมดเลยว่า
ค่ะ
ทั้งภาษาทั้งการหา location แต่ถ้าดูอย่างเงี้ยดิฉันว่าดิฉันไม่ซื้อนะ เพราะว่าคุณหา location โรงแรมอะไปเป็นโรงแรมแบบ
อือหือ อืม
คล้ายๆของพวก backpack อะค่ะ ประตูห้องน้ำยังไม่มีเลย
อือหือ
เปิดมาเจอฮิปปี้
ค่ะ
ยืนซักผ้าแปรงฟันอยู่ แล้วสนามบินเนี่ยคุณก็ดันไปใช้สนามบินดอนเมือง
อือหือ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณบินมาจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นช็อตสนามบินดอนเมืองที่ผู้โดยสารแออัดยัดเยียดแล้วก็ร้อนแล้วก็มีแม่ลูกยืนเบียดคือรถไฟก็แม่ลูกยืนเบียดกันอันนี้เข้าใจได้
อือหือ อืม
ขึ้นเรือด่วน อันนี้อาจจะจริง แต่ว่าก็เป็นเรือด่วนที่เขาสุดท้ายเขาอาเจียนตลอด คือเขาไม่ happy กับการเดินทาง
อืม
แล้วก็ผู้หญิงไทยก็เอาลูกมาให้เขาอุ้มระหว่างทางอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อือหือ
เรื่อง scammer เรื่องมันสะท้อนอย่างแท็กซี่อย่างเงี้ยแท็กซี่เขาบอกว่านี่มันเป็นแนวคิดของต่างของฝรั่งเวลาพูดถึงอินเดียต่างหากที่จะเป็น
อืม
พวงมาลัยเหลืองๆแป๊ดๆส้มๆห้อยไว้หลังรถอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ย
อืม
มันสะท้อนการ stereotype ประเทศด้อยพัฒนาทั้ง ซี จี ยุงเยอะไม่มีแอร์ฮิปปี้ทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ tacky อ่ะคุณกนิกาไหมคะว่ามันสะท้อนความไม่มีคุณภาพ
อือหือ ค่ะ
ต่างค่ะ
ค่ะ